สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เคยสำรวจร่างกายกันไหมคะ แน่ล่ะ ก็เราเห็นกันทุกวันนี้นะ แต่มั่นใจแล้วหรือยังว่า รู้หรือเห็นทุกอย่าง แน่นอนว่าร่างกายมนุษย์เป็นสิ่งมหัศจรรย์ และซ่อนความลับเอาไว้มากมาย ชนิดที่บางคนยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำ ทั้งร่องเล็กๆด้านหลังเอว มุมสามเหลี่ยมตรงหัวตา หรือแม้กระทั่งการงอกของเล็บเท้าที่คุณไม่เคยสังเกตเห็น โอ้โห แค่เริ่มก็น่าสนใจแล้ว ที่เหลือจะมหัศจรรย์ชวนอึ้งแค่ไหน ไปเบิกเนตรกันค่ะทุกคน ลักยิ้มวีนัส เอาสำรวจกันค่ะว่าคุณมีรอยบุ๋มเล็กๆ อยู่แถวหลังส่วนล่างเหนือร่องสะโพกกันไหม ถ้าใช่ต้องบอกว่าคุณคือคนพิเศษและหายาก เพราะสิ่งนี้มันคือ ลักยิ้มวีนัส เป็นจุดที่อยู่สมมาตรพอดีแถวเชิงกราน ไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ ขึ้นอยู่กับยีนล้วนๆ มีส่วนช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตของร่างกายดีขึ้น ส่วนชื่อเรียกลักยิ้มของวีนัสนี้มีที่มา ตั้งตามเทพีวีนัส เทพีแห่งความงามของชาวกรีกโรมัน ที่สำคัญมันสามารถเกิดขึ้นกับผู้ชายได้ด้วย โดยเรียกว่าลักยิ้มของอพอลโล และขอบอกว่าถ้าใครมีนี่นะ คุณเอ๋ย เซ็กซี่ตัวพ่อตัวแม่ อย่าบอกใครเลยล่ะ เปลือกตาที่3เวลาส่องกระจกเคยสังเกตกันไหมว่าที่หัวตาเรามีติ่งเนื้อสีออกชมพูอยู่ด้วย ถ้าไม่เคยก็รีบไปส่องกันได้เลย เพราะนั่นน่ะได้ชื่อว่าคือเปลือกตาที่3ของมนุษย์เลยนะ โดยเรียกว่าเยื่อบุตาพิคาเซมิลูนาริส เป็นเนื้อเยื่อบางๆที่อยู่ระหว่างชั้นเปลือกตากับกระจกตาที่หลงเหลือมาจากการวิวัฒนาการในอดีต จะทำงานตอนที่เราขยับลูกตาช่วยรักษาระบบการไหลเวียนของน้ำตาและช่วยให้กรอกไปมาได้ ถ้าไม่มีมัน เยื่อบุตาจะอยู่ติดกับดวงตา เหมือนล็อกเป้าแบบนั้นเลยล่ะ อือหือ นึกภาพไม่ออกเลยว่า ถ้าดวงตาเราขยับไม่ได้ จะใช้ชีวิตลำบากแค่ไหนกัน ฟันซ่อมแซมตัวเองไม่ได้ สังเกตกันไหม เวลาเรามีผิวหนัง หรืออวัยวะต่างๆสึกหรอ บาดเจ็บ สุดท้ายมันก็จะซ่อมแซม หรือรักษาตัวเองได้ตามธรรมชาติ แต่มีอยู่ที่หนึ่งที่ทำไม่ได้นะ นั่นก็คือฟันค่ะ เพราะสร้างขึ้นจากเอนนาเมล หรือเคลือบฟัน ซึ่งเป็นสารประกอบที่แข็งแรงที่สุดในร่างกาย และมีเปอร์เซ็นต์ของสารอนินทรีย์สูงมาก ไม่มีเซลล์และโปรตีนเหมือนกับอวัยวะอื่นๆ เช่นผิวหนัง ทำให้ซ่อมแซมไม่ได้ในกรณีที่ฟันหัก บิ่น แตก หรือถอนออก แต่สามารถเสริมแร่ธาตุด้วยฟลูออไรด์ให้เคลือบฟันแข็งแรงได้ ใช่ว่าจะทั้งหมดนะ เพราะตัวเนื้อฟันที่อยู่ด้านในประกอบด้วยโอดอนโทบาส เซลล์ที่สร้างเนื้อฟันได้ ถ้านึกภาพไม่ออก ลองดูยางรถยนต์ที่มีรูรั่ว เราแก้ไขได้ด้วยการอุดกาว แต่ไม่สามารถเอากาวไปสร้างยางรถยนต์ได้ทั้งเส้นนั่นเอง ผิวหนังย่นเมื่อแช่น้ำนาน เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเอามือหรือเท้าไปแช่น้ำนานๆ จากนั้นก็พบว่าเกิดรอยเหี่ยวย่นขึ้นมา แต่ไม่ต้องตกใจไป เพราะมันคือเรื่องปกติ เกิดจากการออสโมซิสของน้ำที่ไหลซึมผ่านเนื้อเยื่อจากบริเวณความหนาแน่นต่ำไปหาความหนาแน่นสูง ทำให้พอเราแช่น้ำนานๆ น้ำจะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในเซลล์ผิวหนังชั้นบน และเกิดการหดและขยายตัวพร้อมๆกันในเซลล์ จนผิวหนังเกิดรอยย่น แม้จะดูน่ากลัวไปหน่อย จากการศึกษาระบุว่ารอยย่นนี้มีประโยชน์ ช่วยจับของหรือวัตถุได้ดีขึ้น แต่รอยย่นนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย หากเส้นประสาทในนิ้วหรือนิ้วเท้าขาดจนไม่สามารถใช้การได้ แม้จะแช่ไว้ทั้งวันก็ตาม นิ้วมือไม่มีกล้ามเนื้อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะว่า นิ้วของคนเราจะไม่มีกล้ามเนื้อ เอาแล้วอยู่ไหนกันล่ะ คำตอบก็คือกล้ามเนื้อที่คุมการเคลื่อนไหวของนิ้วนั้น อยู่ที่มือและปลายแขนล้วนๆ จะถึงแบบนั้น นิ้วมือเราก็สามารถเคลื่อนไหวได้ถึง 5 แบบ คือการงอ ยืดเหยียด กางออก หุบเข้า และหมุนรอบ โดยแต่ละนิ้วสามารถเคลื่อนไหวได้เป็นอิสระจากกัน แต่ทุกนิ้วจะทำงานประสานกันเป็นทีม และอีกสิ่งที่น่าสนใจ นิ้วของมนุษย์จะมีกระดูก 3 ข้อ แต่นิ้วโป้งจะมีแค่ 2 ข้อ คือกระดูกปลายและกระดูกด้านที่ติดกับมือ จะไม่มีกระดูกข้อกลางเหมือนนิ้วอื่น เรียกว่าชวนอึ้งจนต้องยกมือขึ้นมาดูเลยว่า ไม่มีกล้ามเนื้อจริงๆนะหรอ จะกระจี้ตัวเองไม่ได้ ถ้าเราเป็นคนบ้าจี้ เวลาถูกเพื่อนหรือใครสักคนจี้เข้าสักที แทบจะคุมตัวเองไม่อยู่ แต่พอเราจี้ตัวเองบ้าง กลับไม่รู้สึกอะไรเลยซะงั้น ที่เป็นแบบนี้เพราะสมองเรารับรู้การเคลื่อนไหวทุกอย่างของเราอยู่ตลอดเวลา และจะคำนวณหรือคาดการณ์ถึงความรู้สึกที่เกิดเอาไว้ล่วงหน้า จึงลดการตอบสนองทางประสาทสัมผัสลง ทำให้เราไม่มีปฏิกิริยาเหมือนกับคนอื่นมากระทำ อีกตัวอย่างก็คือ เวลาเราเดินแล้วเหวี่ยงแขนสีกับลำตัว เราจะไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้ามีคนอื่นมาสัมผัสเราด้วยวิธีเดียวกัน เราจะสะดุ้งเอาได้ง่ายๆ เพราะสมองไม่ได้คาดคิดไว้ก่อนนั่นเอง ดวงตาผู้หญิงเห็นสีได้มากกว่าผู้ชาย เรามักแซวกันว่าผู้ชายแยกสีลิปไม่ออก ซึ่งมันไม่ใช่มุกตลก แต่เป็นเรื่องจริง มีงานวิจัยสอดคล้องกันหลายชิ้น ว่าผู้หญิงเห็นสีได้มากกว่าผู้ชาย เพราะคนเรามีเซลล์รูปกรวย รับรู้สีในจอตาประสาท3ชนิด คือ สีน้ำเงิน เขียว และแดง โดยยีนเซลล์รูปกรวยสีเขียวและแดง อยู่ในโครโมโซม X ทำให้ผู้หญิงที่มีโครโมโซม X 2 ตัวสามารถแยกและรับรู้สีได้ดี มีคำเรียกสีมากกว่าผู้ชาย และเวลาผู้ชายกับผู้หญิงมองสีเดียวกัน ก็อาจรู้สึกแตกต่างกันได้ เช่นผู้ชายมองสีส้ม แล้วจะรู้สึกว่าเข้มมากกว่าผู้หญิง ผู้หญิงก็จะมองสีเหลืองกับสีเหลืองเขียวแล้ว จะรู้สึกว่าออกไปทางเขียวมากกว่าผู้ชาย แต่ถึงแม้หนุ่มๆจะแยกเฉดสีไม่ละเอียดเท่า พวกเขากลับเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวได้เร็วกว่า ยีราฟและคนมีจำนวนกระดูกคอเท่ากัน ถ้าพูดถึงยีราฟแล้วนึกถึงอะไรร้อยทั้งร้อยคงนึกถึงคอยาวๆของมัน แต่รู้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วยีราฟกับมนุษย์มีกระดูกคอเท่ากัน เฮ้ย บ้านะแต่จริงนะคุณ ว่ากันตามตรง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเกือบทุกชนิด ยกเว้นสล็อตและพยูนต่างก็มีกระดูกคอ7ชิ้นเหมือนกันหมด แต่ที่ต่างก็คือความยาวของกระดูกแต่ละชิ้น กระดูกชิ้นหนึ่งของยีราฟอาจยาวได้ถึง 25 เซนติเมตร ในขณะที่มนุษย์นั้นกระดูกคอรวมกัน 7 ชิ้น ยังได้ความยาวโดยเฉลี่ยแค่ 12.5 เซนติเมตรเท่านั้น แตกต่างกันจนไม่น่าเชื่อว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีกระดูกเท่ากันเลยทีเดียว จามเวลาโดนแดดส่อง ปกติแล้วคนเราจะจามเวลาเจอวัตถุที่แพ้หรืออยู่ในอากาศเย็น แต่จริงๆแล้วบางคนก็จามเวลาอยู่ในที่แสงแดดจ้า การจามกลางแสงแดดนี้เป็นปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายผ่านระบบประสาทที่ถ่ายทอดผ่านทางพันธุกรรม คนที่เป็นจะมีอาการอยู่ตลอด จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่รู้ตัวว่าเป็น ในปัจจุบันยังไม่พบว่ายีนตัวไหนกันแน่ที่ทำให้เกิดอาการนี้ แม้การจามแบบนี้จะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่ก็ยังไม่มีวิธีการรักษาทางการแพทย์ บางคนเลยเลือกใส่แว่นกันแดด ผ้าพันคอ หรือสวมหมวกไม่ให้แดดส่องตาแทน และอาการนี้ก็ไม่ได้หายากแต่อย่างใด จากประชากรทั้งโลกคาดว่ามีคนที่เป็นแบบนี้อยู่ราว 11-35% เลยล่ะ กล้ามเนื้อผู้ชายผู้หญิงมีจุดเด่นคนละด้าน คนส่วนมากมีภาพจำว่าผู้ชายแข็งแรงกว่าผู้หญิง เหนื่อยยาก แต่ฟื้นจากความเหนื่อยง่ายกว่า ดูเหมือนว่าจริงๆแล้ว ภาพจำนั้นจะไม่เป็นแบบนั้นเสมอไป เพราะในปี 2021 มีงานวิจัยที่ศึกษาเรื่องความต่างระหว่างผู้ชายและผู้หญิง ในเรื่องความเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อ และการฟื้นตัวเมื่อออกกำลังกายด้วยความเร็วคงที่ไร้แรงต้าน ซึ่งผลก็ออกมาน่าสนใจมาก ถ้าเคลื่อนไหวด้วยความเร็วคงที่ที่ไม่มีแรงต้านเลย ผู้ชายจะเหนื่อยช้ากว่าผู้หญิง แต่ในขณะเดียวกัน เวลาออกกำลังกายด้วยความเร็วคงที่ทั้งแบบไม่มีแรงต้านเลย และมีแรงต้านระดับกลาง ผู้หญิงจะใช้เวลาพักให้หายเหนื่อย น้อยกว่าผู้ชายมาก งานวิจัยนี้ชี้ให้เห็นเลยว่า ความจริงแล้วธรรมชาติมีความเท่าเทียมไม่น้อยเลยนะเนี่ย ไขมันในร่างกายผู้ชายและผู้หญิงสะสมกันคนละที่ ในร่างกายมนุษย์ทุกคนต่างก็มีไขมันสะสมในร่างกาย แต่รู้กันหรือเปล่าว่าในผู้ชายและผู้หญิงบรรดาไขมันทั้งหลายเลือกสะสมกันอยู่คนละที่ ในผู้ชายไขมันมักสะสมอยู่บริเวณกลางลำตัวทำให้เวลาน้ำหนักขึ้นพุงจะนำมาก่อนเลย ขณะที่ผู้หญิงไขมันจะพากันสะสมอยู่ที่สะโพก ต้นขาและบั้นท้ายทำให้หลายคนชอบบอกว่าตนเองต้นขาใหญ่นั่นเอง แต่นอกจากปัจจัยเรื่องเพศแล้วยีนจากพ่อแม่และอายุก็มีผลต่อจุดที่ไขมันจะไปสะสมอยู่เหมือนกัน และที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือ รูปแบบการสะสมไขมันแบบผู้หญิงมีส่วนช่วยปรับสมดุลระบบไหลเวียนโลหิตและเมตาบอลิซึม เอ๊ะ จะเรียกว่าเป็นข้อดีได้ไหมนะ เล็บมือยาวเร็วกว่าเล็บเท้าเกือบ4 เท่า สงสัยกันบ้างหรือเปล่าว่าทำไมเราตัดเล็บมือไปหลายรอบแล้วแต่เล็บเท้าไม่ยาวจนต้องตัดสักที ทางนักวิจัยมหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนาได้ศึกษาดู พบว่าในแต่ละเดือน เล็บมือเราจะยาวขึ้นโดยเฉลี่ยราวๆ 3.5 มิลลิเมตร ส่วนเล็บเท้าจะยาวขึ้นประมาณ 1.6 มิลลิเมตร แม้ปัจจุบันยังหาคำตอบชัดๆ ไม่ได้ว่าทำไมเล็บถึงได้ยาวไม่เท่ากัน แต่ก็มีสมมติฐานที่น่าสนใจอยู่2ข้อ ข้อแรกคือเล็บมือเราเสียดสีอยู่ตลอดเวลาใช้นิ้ว ร่างกายเลยเข้าใจว่าเล็บมือเกิดการสึกหรอและพยายามซ่อมแซม อีกข้อก็คือ นิ้วมือมีการไหลเวียนของเลือดที่ดีกว่า เพราะอยู่ใกล้หัวใจ เล็บที่นิ้วเลยพอยาวเร็วกว่าเล็บที่เท้าไปด้วยก็ได้ ส่วนสูงตอนเช้ามากกว่าตอนกลางคืน เคยสงสัยกันหรือเปล่าว่าทำไมบางครั้งเราวัดความสูงแล้วส่วนสูงมันขึ้นขึ้นลงลงนี่ไม่ใช่ความผิดพลาดจากการวัดแต่อย่างใดแต่เป็นผลงานของแรงโน้มถ่วงและธรรมชาติของร่างกายต่างหาก เมื่อเราเข้าโหมดนอนหลับเหยียดตรง กระดูกสันหลังเราจะยืดออกคืนสู่สภาพเดิมทำให้พอตื่นมาเราจะสูง แต่พอเราเคลื่อนไหวไปสักพัก แรงโน้มถ่วงจะบีบอัดกระดูกอ่อน ในกระดูกสันหลังและส่วนอื่นๆของร่างกายทำให้เราเตี้ยลงกว่าตอนเพิ่งตื่นประมาณ1เซนติเมตร ยิ่งไปกว่านั้น นักบินอวกาศที่กลับออกจากนอกโลก จะมีความสูงเพิ่มขึ้นราวๆ 5 เซนติเมตร ก่อนเข้าความสูงปกติ เมื่อโดนแรงโน้มถ่วงกดทับเหมือนเดิม ร่างกายผู้หญิงยืดหยุ่นมากกว่าผู้ชาย ปกติแล้วผู้ชายมีความแข็งแรงทางกีฬามากกว่าผู้หญิง แต่เรื่องความยืดหยุ่นสาวๆเหนือกว่าหนุ่มๆอย่างชัดเจน มีงานวิจัยหลายชิ้นที่พิสูจน์ออกมาเห็นตรงกันว่า ผู้หญิงมีความยืดหยุ่นของร่างกายสูงกว่า อย่างชิ้นหนึ่งพบว่าคุณสมบัติในการยืดหยุ่นแบบหนืดของเส้นเอ็นที่ส่งผลต่อความยืดหยุ่นของร่างกายในชายและหญิงนั้นต่างกัน โดยเฉพาะบริเวณกล้ามเนื้อเรกตัสฟีมอริสแถวต้นขาที่ทำให้ผู้หญิงมีความยืดหยุ่นในจุดนั้นมากกว่า งานวิจัยอีกชิ้นก็สังเกตว่าผู้หญิงมีกล้ามเนื้อน้อยกว่าผู้ชาย การออกกำลังกายเลยออกไปในทางยืดเหยียด ส่วนผู้ชายนั้นมักออกกำลังกายที่สร้างกล้ามเนื้ออย่างการยกน้ำหนักเป็นหลักทำให้ความสามารถในการยืดหยุ่นร่างกายในผู้หญิงยิ่งพัฒนามากกว่าผู้ชายไปอีก ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย